ถ้าแม่เป็นโควิดลูกจะติดด้วยไหมคะน้องกินนมแม่คือโควิดเองไม่ได้ติดต่อกันผ่านทางน้ำนมแม่โควิดติดต่อกันผ่านทางฝอยละอองน้ำมูกน้ำลายสมมติว่าคุณจามฟึดนะคะเนาะแล้วเชื้อโรคค่ะมันมีอยู่ในฝอยละอองน้ำมูกน้ำลายของเราแล้วมันตกกระเด็นนะคะไปโดนเข้าตาเยื่อบุตาลูกเข้าจมูกเข้าปากลูกนะคะเนาะหรือว่าไปโดนมือลูกแล้วลูกค่ะเอามือเข้าปากเนี้ยค่ะเนี่ยช่องทางนี้ต่างหากนะคะที่ทำให้ลูกของเราค่ะติดเชื้อโควิด สมมติว่าคุณแม่ค่ะติดเชื้อโควิดอันดับแรกคือเราก็ต้องรักษาตัวเองเนาะติดเชื้อโควิดปุ๊บใส่หน้ากากนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้แบบฝอยละอองน้ำมูกน้ำลายเวลาที่เราแบบจามหรือกระเด็นค่ะไปโดนตกโดนตัวลูกโควิดนะตอนนี้คือรักษาแล้วแต่บางทีก็ตามอาการที่เป็นเช่นมีไข้กินยาลดไข้ไอกินยาแก้ไอน้ำมูกกินยาน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางคนก็อาจจะมีการพิจารณานะคะจ่ายยาต้านเชื้อฟาวิพิราเวียโมโนพิราเวียคือแล้วแต่เราค่ะรักษาตัวเองโดยการที่แบบกินโมโนพิราเวียหรือว่ากินฟ้าทะลายโจรเราจะต้องมีแบบปั๊มนมทิ้งถ้าสมมติเราไม่ได้แบบกินฟ้าทะลายโจรเราไม่ได้กินโมโนพิราเวียเราสามารถที่จะให้ลูกค่ะกินนมเราได้ให้ลูกค่ะดูดจากเต้าก็ได้นะหรือว่าเราค่ะจะปั๊มนมให้ลูกกินก็ได้ สมมุติว่าเราให้ลูกกินนมอยู่แล้วนะคะ ให้ลูกดูดนมแม่ต่อได้เลยนะคะ เอามาดูดเต้าก็ได้แต่ระวังนะคะ อย่าแบบไอจามฟึดนะคะ แล้วก็ให้ฝอยละอองมันตกกระเด็นไปโดนตัวลูกแล้วแม่กินยาอะไรได้บ้างคะแบบนี้ไข้กินยาพาราไอกินยาแก้ไอ แล้วก็จิบน้ำบอมเฮกซีนก็เป็นน้ำมูกก็ล้างจมูกได้ แล้วก็กินเป็นเซอร์เทคได้นะคะ